สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ แจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เวลาทางช่องนะคะ ลงข้อมูลดีๆ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำแบ่งปันนะคะ วันนี้เจอหน้ากันอีกแล้วนะคะ ก็จะมา คำนวณนะคะฮานอย เป็นฮานอยธรรมดาแล้วก็ฮานอย VIP นะคะ เป็นไงกันบ้างคะชื่นชอบคุณบูมนะคะ ใครเห็นแบบว่าไม่เจอน้องบูมเลย สามารถไปติดตามได้นะคะ ทางช่อง YouTube BA นักวิเคราะห์ตัวเลขนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ตามมารับชมนะคะ จากช่อง BA เช่นกันนะคะ และอย่าลืมนะคะ ไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆนะคะสำหรับหุ้นต่างประเทศ สามารถไปติดตามได้ทางแฟนเพจ Facebook คนบ้าหวยรวยแน่นอนนะคะ เรามาดูสิคะว่าที่ 22 นะคะ พฤษภาคม 2563 ฮานอย VIP นะคะ ออกอะไรนะคะ ออก 988 นะคะ 45 นะคะ ก็ใส่วิ่งได้กันไปนะคะ มา 9 นะคะ มาตัวเด่นนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เรามาดูสิคะว่าวันที่ 23 นะคะ พฤษภาคม 2563 ฮานอย VIP ได้แก่เด่นอะไรนะคะ พี่ๆบอกว่าวันนี้มาแปลกทำไม VIP มาก่อนนะคะ เราลองสลับกันบ้างนะคะ มาค่ะ VIP นะคะเพิ่งไปทำ เมื่อวานเพิ่งไปปรับเครื่องมือมานะคะ อาจจะแบบว่าพูดไม่ค่อยชัดนะคะ พยายามพูดให้ชัดนะคะ เหมือนมีฟันเติมมาข้างในอีกอันหนึ่งนะคะ สักครู่นะคะ มาค่ะ เด่นแรก 0 รอง 1 นะคะสำหรับฮานอย VIP นะคะ วันที่ 4 นะคะ 24 นะคะ ขออภัย 24 นะคะ พฤษภาคม 2563 นะคะ <laughs> เน้น 05 09 01 ลอง 12 19 13 กัน 03 16 นะคะ ต่อกันด้วย 3 ตัวนะคะ 801 703 509 นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการคำนวณนะคะฮานอย VIP แล้วเรามาต่อกันด้วยฮานอยธรรมดานะคะ เราไปดูสิคะว่าเมื่อวานนะวันที่ 23 ใช่ไหมคะเมื่อวานวันที่ 23วันที่ 23 นะคะ ฮานอยธรรมดาออกนะคะ 991 นะคะล่าง31 นะคะ เข้าตัวเด่นนะคะ 1 นะคะ เจาะ 19 นะคะ เข้าวิ่งรูท1ได้กันไปนะคะ แล้วก็เด้งบนล่างนะคะ ยินดีด้วยนะคะปรบมือด้วยค่ะ ใครได้ไหมคะขอเสียงหน่อย พี่ๆคงได้กันนะ หนูก็ดีใจด้วยนะ มาก็มีความสุขนะคะ เห็นพี่ๆมีความสุขพวกเราก็มีความสุขกันนะคะ อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ มาค่ะ เราไปดูสิคะวันที่ 24 นะคะ เด่นแรกนะคะ อะไรจะมานะคะ เด่น2รอง3เน้น23 28 29ลอง3นะคะ34 36 38กัน37 21ต่อด้วย3ตัวนะคะ8 2 3 0 2 1 2 3 5นะคะจบไปแล้วนะคะกับการคำนวณวันที่4นี้นะคะแล้วก็อย่าลืม พี่ๆนะคะไปรับชมด้วยนะคะวันนี้หนูจะลงลาวมาแล้วนะคะใครยังตามมันอยู่ไหม แล้วก็วันหยุดไปเที่ยวไหนกันมาบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ14คอมเมนต์นะคะของเมื่อวานนะอ่านทุกคอมเมนต์ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่รักนะคะและชื่นชอบในตัวตนของเรานะคะของหนูเอนะคะใครจำได้บ้างหนูชื่ออะไรชื่อเอนะคะชื่อน้องเอนะคะแล้วก็คุณบูมนะคะขอบคุณมากๆที่ยังชื่นชอบนะคะและรักในตัวตนของพวกเรา2คนอยู่นะคะที่สำคัญนะคะฝากไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตาม กันไว้ด้วยนะคะและฝากไว้ด้วยนะดูคลิปดีๆของหนูด้วยนะลาวนะคะจะลงให้นะแล้วก็เป็นไงกันบ้างอากาศแต่ละจังหวัด เป็นไงกันบ้างคะร้อนมากวันนี้ก็อบอ้าวนะคะแต่เช้าเลยนะคะสำหรับพัทยานะคะเนาะ ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมนะคะอากาศเราอย่าตกปุ๊บใส่แมสด้วยนะคะดูแลรักษาสุขภาพเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ